โอ้ยถูกบ่มีเสียผ่ามีฝ่าเหียนพอลี่อยู่ ถูกบ่มีเข่าอยู่ทองที่นอนลี่อยู่บ่เป็นอูกหลายเด้ลูกหลายๆคนกับบ่มาทานให้จากคน บ้านเพิ่นได้เต็มกะตา โอ้ยอ่อนสอนเด้ ลูกสาวคนสิบคนกับบ่มาวัดให้จากคน บ้านเพิ่นว่าสั่นได้เต็มกะตาแม่นผีตัวใดล่ะมาทางได้หลายลืนบ้านเขาแท้แม่ยายเจ้าคือได้หลายแท้ให้ข่อยขอน้ำจากคอเนี่ยเป็นหย
เอา ผีตัวใดจะมาดึงขิงกูฮะเนี่ย
ัง เอาแม่ยายสีตัวนี่แม่
เอ้ยเขาเป็นจังได
คือว่ามาหยัดข่าวสากเจ้าคือได้ขวดอีหยังเนี่ยเท่า
เอาขวดยาตัว ข่อยตายไปแล้วกับว่าเช่าเก็บแข้งเก็บขา
ยาอีหยังเจ้าเท่านี่
ยาสมุนไพรตาท้องพันสังของดีเจสวรรค์ใสเพอ
เฮ็ดจังไดเจ้าจังไปหูจักยาดีมาแต่ใส่
ข่อยเบิงโทรทัศน์น้ำหลวงพ่อยังมือ
ยากระใสชนิดน้ำสูตรเข้มข้นตราทองพันชั่งนะครับฝากพี่ฝากน้อง
คันดีอีหลีก็ให้ข่อยขอชิมน้ำจากหน่อยเนี่ยเป็นหยัง
ลูกบ่กินบ่ทานมาสิกล้าขอชิมน้ำข่อยแท้
ขัดมันดีอีหลีข่อยกะจิไปเข่าฟันเขาตัวเท่า
โอ้ยเอาชนะขันอยากกินหลายก็ได้ก็สิเปิดสู้กิน
กะจังสั่นได้แม่เนาะ
นี่ โอ้ยเนาะมาหักมาแพงล่ะจะตอนเป็นคนอยู่หนนา หืม ชิมเบิง เดมือมาไว้หลายเอายกเท้ายก เอ๊ะโอ้ยข่อยชิมน้ำเนสนะ
มาสู่จ่าดีแท้เท่านี่
โอ้ สู้ซาตัวแข็งแห้งขึ้นยังเนี่ย
อือ โอ๊ยข่อยคือคืออยากฟอนแท้ดีอีหลีเท่า
แค่
<laughs> ให้ข่อยฟอนจักหน่อยถ้าเป็นอย่างเท่านี่
เอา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 มันมันมัน
ฮัดฮัด อี